แปลกไม่เคยฝันอย่างนี้ทีไม่เคย
ครับ
ค่ะสวัสดี
นานแล้วดิ
สวัสดีแม่เอื้องครับ
ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับวันนี้ก็จะมาตามแนวทางของคุณแม่เอื้องโค้งสุดท้ายนะครับผม FC ก็ขอกันมาหลายท่านครับแม่ว่าให้ตามแม่โค้งสุดท้ายนะครับผมก็ของแม่นี่จะเป็นเลขปู่โนนตะดวงมาบอกใช่ไหมแม่
จ้าจ้า
เป็นความฝันใช่ไหมครับ
เป็นความฝันมาบอกเฉยๆนะบอกว่า4
อ๋อ
914ว่ะ
ฝันเมื่อคืนนี้นี่แม่
เมื่อคืนจิตจะมันแจ้งมาอะไรก็ลุกขึ้นมันตัวแจ้งเลยก็ฝันบอกกันเองฝันว่าแกมาบอกว่าเลขออกเร็วว่ะ
อ๋อ ครับ
เท่านี้เลย
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ฝันก่อนสิแจ้งนี่แม่
แจ้งเนี่ยฝันนิดเดียวเท่านี้แล้วก็ฝันว่าเลขออกเท่านี้ด้วย
เออ
ไม่เคยจักทีไม่เคยฝันไม่เคยเห็น
ครับ ครับ ครับ
ตั้งแต่เป็นทรงตั้งแต่ถูกเลขกันไม่เคยมี
ครับ ครับ
ค่ะ
จะมามีที่นี่แหละ
อ๋อนี่ก็คือว่า
ทั้งสามนะออกมาทั้งสามตัวเลยวะ
ครับ อืมก็คือว่าในแต่ก่อนนี่ที่แม่เคยไปขอแกนี่ก็คือว่าในลักษณะของการทรง
นี่มันก็ส่ง
ที่ว่าเขาถูกกันหลายๆนั่นน่ะ
วัวถูกกิน
อืมที่เขาถูกกันหลายๆอืมครับ
ไม่ต้องคิดว่าเป็นเสียนดอกหลาย เป็นจิ๊บจิ๊บหัวถูกกิน
ครับ ก็คือว่าแต่ก่อนนี่คือเป็นทรงแต่ว่าในลักษณะแบบนี้ที่แกมาบอกเลขออกเนี่ยไม่เคยจักที
เนี่ย เนี่ย ไม่เคยเพิ่งมาที่นี่แหละมาคืนนี่เอง
อืมครับ
อืม ค่ะ
เท่านั้นแหละบอกว่าเลขน่ะออกแล้วเดือว่าตาเอเลขออกเร็วออกไอ้ว่า
อืม ครับ
941
อืม
โอ้ ตัวเก่ากับที่คุณแม่ฝันต่องวดเนาะค่ะ
เออตัวเก่าที่แกมาบอกตั้งแต่ต่องวดน่ะเด้ตัว
ที่ค่ะ
นี่
เดียวกัน เออ
ฟันตัวนี้แหละ
ไม่ใช่แกมาย้ำตัวเดิมแกกลัวเองจะลืมเหรอวะ
ก็เลขตัวนี้น่ะให้เขาเตะให้เขาต้นเขาก็จะซื้อกันเต็มเลยนี่
อ๋อ
พอเท่าแกเข้ามาเนี่ยแกให้
ครับครับ
แกเห็นนางอยากนางจนก็เอาไปให้มึงเจ้าที่ว่ะ
อ๋อ
ไปให้มึงว่ะ
แกเห็นเองลำบากเหรอวะ
มึงพาเนี่ยเห็นลำบากเห็นพวกมันนั่นกันจนจริงๆเอาไปให้มึงเจ้าที่นางกระเต้นอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
แกเข้ามาไอ้กี่รวยนมมันเข้ามา
อืมแต่ว่าแม่ก็ไม่รู้หรอกเนาะ
ไม่รู้เรื่องเดียว
ครับ
มันหมุนกระตึมาเลยแหละมันภูเขาเหล่ากามาเลย
อืม
ค่ะ
ครับ อืมก็คือว่าถ้าเกิดสมมุติแกถูกงวดนี้ก็สิได้ไปเลี้ยงแกแหล้วเนาะแม่เนาะ
เนี่ยให้แต่ถูกเถอะ
อืม
ค่ะ
ครับให้ถูกเถอะ
ทำไมทุกที่แกบอกแต่สองตัวเด้ฝันน่ะเห็นได้แต่สองตัวเลขออกเดี๋ยวนี้มันได้ทั้งสามตัวเลย
ครับ อ๋อ
491 941แกว่างี้น่ะเลขออก941ว่ะเองจะกลับถูกไหมเรื่องมันจะออกสลับกันนี่
ครับ ครับ เออมันจะสลับตำแหน่งนี่
ไม่รู้เองจะสลับแบบไหนที่จะออก914นี่คือยังไงไม่รู้
ครับ
มันต้องสลับเลยเนาะ
อืมก็คือว่าแต่ก่อนที่ว่า อันพ่อเฒ่ามาบอกนี่พ่อเฒ่าบอกแต่สองตัวนี่แม่ที่ว่าถูกหลายๆนี่
สามตัวน่ะหน่อยทีแต่บอกแต่สองตัวน่ะมาก
อ๋อแต่ว่ามันออกตรงๆเลยนี่แม่
มันออกลงเลยบอก52ก็52
ครับ
บอก42ก็ออก42ตอนนั้นออกสี่ไอ้เจ้าบอก52 42 ก็ออกทั้งล่างทั้งบน
ครับ เออที่ว่าอันพ่อเฒ่าบุญใหญ่บอกให้เอารถไปขนนั่นนะแม่
ในเองเอารถไปขนมาเลยเขาได้ 500,000เลยนะ
อืม เออ ครับ
52ตัวเดียวแกบอกไงแกบอกละเดี๋ยวไอ้เจ้าไปรถเอาขนมาเดี๋ยวลูกพรุ่งนี้วะ เขามาหาอย่างวันนี้น่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยอีนั่งตรงนั้นเลย
ครับครับ
ติดกันนั่นแหละตรงนั้นเขาคนรวยเนาะ
ครับ
เอ เขาเอาไอ้ผลไม้มาให้เอาอะไรมาให้ติ๋มแหละเสื้อผ้าไปเขาเอามาให้ต
ครับ ครับ
ิ๋มก็นี่ก็เลยบอกว่า52ตัวเดียวเดินลูกล่าง
อืมล่างด้วย
แล้วบอกล่างด้วย
ล่างด้วย
52ตัวเดียวไม่ตกรับตก
ครับ
เมื่อพรุ่งนี้ได้500,000เลย
เออออกล่างจริง
ออกล่างเขามาให้ยายน่ะ เออ เขามาทำขวัญให้2,700 แล้วเขาซื้อผ้ามาให้ผลไม้หลากหลายอะไรเขามาให้เต็ม
ๆครับ อืมได้ตั้ง500,000เนาะ
500,000 เวลาเย็นเดียว
โอ้
ค่ะ
เนี่ยพรุ่งนี้เขาหอบเงิน500,000เลย
ครับ ครับ
แต่ว่าคุณแม่
เขาได้จริงๆเจ้าเขาซื้อเท่าไรเป็นเท่าไร52ล่าง
เออเขาคนมีเงินดา
เขาคนรวยน่ะเขาคนมีน่ะ
อืม ครับ
เนี่ย
แต่ว่าผู้บอกนี่บ่ได้หยิบจับไว้นำเพิ่นเนาะ
ไม่ได้เลยไม่รู้
ก็แล้วแต่เพิ่นสิเอาให้จังซี้เนาะ
อืม
นี่
ครับ
ค่ะแม่
ก็แกบอกว่าเอารถไปขนมาเลยลูกว่ะไม่ แกบอกว่าอยู่กับกองฉลากเอารถไปขนมาเลยพวกนี้ไปขนเงินมามากๆว่ะ
เออ ครับ
เอารถไปใส่มาเลย
เออ
โอ้ยเขาเสียดายก็เต็มบ้าน
อืม
บอกว่าถูกกันกินหูกันกินบ้านแล้วเรื่องฉันจะไม่กล้าอยู่เนี่ยนะยายไม่กล้าอยู่
เออ ครับ
กลัวความกลัวน่ะมันถูกเยอะ
ครับ อืมถูกหลาย
ไอ้บอก46ออก 46 64ก็ออกมันออกกลับไปกลับมาทุกงวดน่ะ
ครับ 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 อืมก็ที่ว่า
ถามคนรู้สระบาน
ครับพี่ชัยแกว่าถูก10
นี่
11งวดเนาะตอนนั้นเนาะ
โอ้ยถูกกิน
ค่ะ
อืม
กลัวนะ
อืม
แล้วว่าล่างเป็นล่างนะผลเป็นบุญ
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องกลับด้วย
ครับ
จะว่าหาสงนี่แบบสื่อสองหาไม่ออกดิมันก็หาสง
ครับ ครับ อืมก็ยังว่าแต่ว่าพ่อเฒ่าบุญใหญ่โนนตะดวงนี่รู้จักหมดตำบลน่ะ
โอ้ก็ รู้จักเงินก็เขาไปดู
มีแต่คนรู้จักหมด ครับ
ก็เขาไป
เออมีแต่คนรู้จักหมดขนาดว่า
โอ้ยมันหนาตัว
เออขนาดว่า
นูนมันเรงหนกค่ะมีใครก็กล้าไปดู
ครับ ครับโนนตะแดง
นอกจากใจเข้าไปลงน้ำเข้าไปตัวคนตรงคนไหนจะกล้าไปยายเด้งยังไม่กล้าไปเลย
ครับ
มีใครกล้าไปดอก
อืม
เป็นแต่ยายน้ำเข้าไปเขายังไปไม่เขาไม่กล้าดอก
ครับ
เขากลัวเขา
ครับ
ค่ะ
กลางคืนนี่เข้าไปน้ำโรดเลยได้ดอกโน่นก็เตรียมอยู่ไอ้ต่อหาทางกลับไม่เห็นความเรงน่ะ
อืมครับ หาทางออกไม่
มี
หลง
เจอ
ไอ้กลางคืนน่ะงัวเต็มโน่นเองถูกไป
เนาะ
ครับ
กินยาทั้งคืนน่ะ
ค่ะ
อืม
จะก็งัวอะไรจะหมาอะไรเต็มโน่น
เอองัวได้ทั้งคืน
อืม
เอาใครเคยรู้กลางคืนเต็ม
เนาะ
อืม ครับ
ผมจะเรงน่ะเขากลัวกันทีนี้คนแต่แม่ทำไม่ใช่ดู
อืม ครับพี่ชัยเล่าให้ฟังอยู่ครับ
ค่ะ
เราทุกอย่าง
เออ
กระนูนน่ะ
ครับแต่เดิมทีพ่อเฒ่าบุญใหญ่นี่แกก็บุญบารมีแกหลายแล้วว่าแกเลยบอกแม่นเนาะแม่เนาะ
นี่
ครับ
บอกนายไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ไม่ต้องเชื่อก็อย่าลบหลู่เด้อ
ครับ
โน่นน่ะเนี่ย
ครับ
กระดูกเต็มโน่นเด้มีแต่กระดูกเป็ดโซกระดูกเรียได้แต่คนมันเป็นนักรบนักนะ
อืม อ๋ อ อ๋อ
มันเป็นนักรบ
ค่ะ
แกเป็นทหาร
เป็น ทหาร เขาใหญ่มาอยู่ก็โหนงเองเขานอนโหนงเนี่ย
ครับ
หมู่เพื่อนก็เขาเอาเมียลูกเมียไว้เขานอนโหนงกระดูกเขานอนโหนงไม่ใครอยู่บ้านได้หรอกเขาใครกล้าอยู่ด้วย
อ๋อ ครับ อืม
มันแรง
ครับมันแรง
นอนกลางวันก็ระนาดระลืม
ครับ
มัดวันมัดคืนไม่ใครกล้าอยู่ดอก
อื
มันแรงโหนงอันนี้
ม
ค่ะ
ครับ
เนี่ย
อืม แต่ว่าในมารอบนี้เนี่ยมันพ่อเฒ่าบุญใหญ่นี่มาแปลกเนาะแม่เนาะ
มาแปลกบอกไอ้เจ้าเลขว่าเลขก็เท่าออกก็เด้อว่าที่ยายเขียนไปให้นี่
ครับ ครับ
ค่ะ
เออมันตรงกันกับตอนต่องวดที่แม่ให้มา
9141 914เนี่ย นี่
ครับ
ทำไมมันตรงกันวะ
ครับ
เลขนกเดียววะ
อืม
อืม
มาเช้าเนี่ยฝันมาเช้านะเพราะถ้าฝันก็ลุกขึ้นกินยาหรือก็เอาเปิดตัวทำเก่งวะ
มื้อคืนนี่
อืมเมื่อคืนนี่นี่แม่
เมื่อคืนเมื่อเช้านี่
ค่ะ
ฝันก่อนสิแจ้งนี่แม่นเด้เนาะ
นอนกันละคนจักแล้วใครจะรู้บอกว่า
เออ
ก็มันฝันอย่างนั้นก็มันฝันมาเลขออกแล้วบอกทั้งสามตัวใครก็เคย
ครับ ครับ491แล้วก็
ว่ายังไงก็ต้องซื้อแหละบอกไปที่
ตัวกัน 591เนาะแม่เนาะ
51 50อย่าหลงเด้อ
อืม ครับ
เลขตัวเก่าที่ไปทำกันนะ
50นี่แม่
ค่ะ
51 50 นั่นแหละ
50
อ๋อ50ไอ้ลูกสาวแม่ฝันนะนี่
นี่ ลูกสาวยายเนี่ยฝันลูกสาวแม่เนี่ยฝันว่า
ครับ
ค่ะ
แฟนเขาน่ะ มันป่วยไปไอ้ดอกก็เลยเอาไปโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเขาบอกว่าอาการ50 50เดิมวันนั่นแหละมันไม่ฝันมากดีกว่านี้
อ๋อ 50 50
50 50 เดือนลูกว่า
ค่ะ
อ๋อ
แม่เอ้ยอาการนะ50 50ก็เป็นมากเลยว่ะ
ในฝันใช่ไหมแม่
50 ในฝันเขานะ50 50อาการเป็นไงวันว่า50 50อ่ะอีโอมันฝันแม่นจริงดิ
อืม ครับ
อืม
อย่างเก๋ทำให้50กว่า51 50 50สองตัวเอง
อืมตัวกันนี่แม่
มัน
เราเอาเป็นตัวรองเนาะ
ตัวขึ้นตัวลงมันเคยขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งอีโอมันฝันน่ะ
อ๋อครับ อืมๆ
แต่อีโอมันฝันไอ้เจ้าที่กวนมันก็ฝันไอ้เจ้าได้40ของ41อี
อืม
วังยายบอกกับเขาก็นี่น่ะ
ครับ
ค่ะ
ขึ้นตัวเดียว
ๆอืมครับ
มันก็ออก41
อืมๆครับ
โอ้ออก
51
อ๋อ
40มันได้ 41จำได้เลยมันออก40ป่ะนะ
อ๋อออก 40 อืมครับ
ค่ะ
ไอ้เจ้ามันฝันได้ 41มันออก40 มันลงตัวหนึ่ง
ครับ อืม ครับ
อันนี้ก็แทงเกินแทงลง
เออ
51 50ก็ทันอยู่
ถ้าแม่นลงก็สิเป็น 49 เนาะ
อันนี้ก็ตรง 49ก็ตรงเลขแม่หมดเลยเดี๋ยวนี้ทั้ง
ค่ะ
นี่
49ทั้ง51เนี่ย
ก็นี่
เออ
เก้า เก้า 914ยายยีแทงใหญ่
914
914 941นี่แหละ
อืม แต่ว่าที่แกมาบอกนี่3ตัวนี้แต่ว่าไม่รู้ตำแหน่งตรงไหนใช่ไหมแม่
ค่ะ
ไม่รู้ทำไมแกบอกอย่างงี้แกบอก491เนี่ย4เนี่ยก็แทงว่า491เนี่ย
เออ เออไม่491 941อะไรแบบนี้นะแม่
นี่ 491
อืม491
เลขหน้าอก491 นึกเห็นแล้วก็นึกได้แล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
นึกได้แล้ว491 กลงเลย
491 อืม
อ๋อจ้ะ
อืม
491แล้วก็ 591แม่นบ่ค่ะเพิ่นมาบอก
นี่ นี่
อืม
ยายยังเปลกยายยังนั่งฉันวนมืดวันแต่เช้าอู้ทำไมยังฝันอยู่วะ
ครับ
คืออันนี้งวดนั้นเนาะ
เออ เออผมเคยฝันอย่างงี้ด้วยแม่
นี่
เลขออกแล้วตัวนี้
ค่ะ
993งั้นมา93เลย
งวด 93 หว่าง
มันออกเลยน่ะ
ครับ
ใดนี่ค่ะแม่
เออออกเลยนะ
อืม
แต่ว่าน้อยคนที่จะฝันแบบนี้นะแม่ หายากหาน้อยครับที่ว่าจะฝันแบบนี้นานๆจะฝันที
ก็เนี่ย
ครับส่วนใหญ่ก็ฝันจับปูจับปลา
เลขสวยนะ491น่ะไม่ใช่ไม่สวยนะจะ
อืม
ค่ะ
บอกให้
ครับ อืมครับ ก็แกน่าจะบอกแค่นี้แล้วแม่เนาะ
บอกเท่านี้แล้วก็บอกฝันเท่าไหร่ก็ฝันว่าเลขออกเลขว่าออก491อู้
อืม
วันยายเนี่ยยังถูก20
ครับ
บาทเลข3ตัว
อื
ถูก 3ตัวเลยทั้งโต๊ะทั้งไข่ทั้งเบิดเตยว่าเก่า
ม ครับ ครับ
ยายเนี่ยเพลง
ครับ
ยายยังมันพอรู้สึกจะเอาเลขยังไม่ออกเลยมันจะฝัน
<chuckles> วันนี้15อยู่เลย
ฮะ
วันนี้เพิ่งมันเพิ่ง 15อยู่เลย
15 16 พวกนี้แหละยายก็จะ
ครับ
ค่ะ
ซื้อไว้ที่กันแบบ
อืมครับวันนี้ก็
เท่านี้แหละ
ครับ
ก็
491เดินนึกเห็นแล้วกันนี่
ครับเปิดประตูงวดนี้
ลืมนายประสาทไม่ค่อยดีแต่ฝันมาเช้า
ครับ FC ครับ FC ก็ได้โชคได้หมานได้โชคได้ลาภก็จะได้อันนี้เนาะไปเลี้ยงปู่เลี้ยงอันตาเนาะ
นี่ อ้าว ยังเลี้ยงว่าไม่ใครได้โกนมากๆ
ค่ะ
ครับ
ก่อน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าได้ก็ต้องเลี้ยงแกนี่แม่
เลี้ยงเองแต่ว่าให้มันได้หลายๆคนที่คน
เออให้มันได้หลายก่อน
เขาไปซิบหนวดเขาเลี้ยงโอ้ยเต็มโนนน่ะ
ครับ
รถนะมันจอดไม่เห็นน่ะ
อืม
เขาไปเลี้ยงหัวหมูจักประมาณจัก30 กว่าหัวน่ะ
อืม
30 หัวแค่หน่อยนี่หัวหมู
ค่ะ
อืม
ก็มืด มืดนี่มืดบ้านมืดไหนมาแต่ไหนเขามามืด
ครับ อืมก็ยังว่าเขารู้จักกันหมดนี่
ค่ะ
เขามาหัวหมู
ผู้นั้นถือผู้นี้ถือแม่ก็มารวมกันเนาะแม่
นี่เองมารวมกันเอาโมดีปีผาดนี่เองมาให้เขาเต้นเขารำหมด
ครับ ครับอืม
อีตอนเด็กๆน่ะ
ครับ
หมอกลุ่มน่ะเขาก็เก่งกันแต่เขาบอกเลขไม่ได้
ครับ
เขาบอกเลขไม่ถูกไม่บอกถูกจักที
ส่วนใหญ่จะเป็นแม่นี่บอกแม่บอกคนเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
ยายไปบอกเขากำลังเขาสูงเขาไม่ได้เอายายไปเขาหรอก
ครับ
มันละยินมาเลยน่ะมันละยินมาแต่โดนน่ะละยินมาถึงใจยายเลยน่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ลิ้นจี๊ดมาถึงว่าเขากำลังเลี้ยง
ครับ
ยายจะรู้ว่าเขาเลี้ยงอะไร
อืม
ยายเคยรู้ดอกยายอยู่บ้านอย่างงี้
ครับ ยายไปเองเลยนี่
มันเลยบอก ไปเลยเหลว ก็ไปเขาก็กำลังดำกำลังตีนกันอยู่กำลังนั่นเขาตรงกันอยู่
อ๋อ ครับ ครับ
แต่เขาไม่โบกดิ
ครับ
พอแต่พ้นสะพานความยาวมันก็จะไปบาดไปทางเนี่ยถนนเนี่ย
อืม
ครับ
ห่างเข้าไปน่ะ
ครับ
กระโดดตูมไปเลยนะลอยลิ้วเป็นเหาะเลยน่ะ
อืม
ยายน่ะไปน่ะ
ครับครับ
มันเปลกตรงนี้
อืมครับ
ไอ้คนขึ้นรถไปได้เกือบตายถึงมากลัว
ผัวยายนะ
กลัวยายน้ำลมยายก็ไม่รู้ว่ามันไปแบบไหน
ครับ
มันลอยไปเลยน่ะ
อยู่ดีๆไปรู้สึกอีกทีอยู่โน่นเนี่ยนี่ยาย
อยู่โนนไอ้ยายหลิมขึ้นไปยายหลิมบอกว้ายกูเกือบตายว่าทำไมมึงทำกูอย่างนี้วะเอาจริงๆรู้ไม่รู้ฉันทำยายยังไงวะ
อืม
ขึ้นไปอย่างนั้นนี่ยายหลิมก็อยู่ปะนี่แหละนอนอยู่เท่ากว่ายาย
ครับ ครับ
เรื่องจริง
เรื่องจริงโอ้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่ยายเขาก็เข้ามารับเองไป
เออตั้งแต่วันนั้น
ลอยลิ้วไปเลยน่ะ
ครับ
ไอ้คนขึ้นโซนไปน่ะกกกับตายด้วยว่ะ
อืม
แต่ไอ้มึงยังนำกูมาอย่างนี้นับไอ้คำกระพานจะเท่านี้กระพานปูนน่ะเท่าเนี้ย
สะพานน้อย
กระพานนี่น้อยทำไมยังนำเขาขามไปได้ตามรักจะไม่ได้ขามได้ได้ก็ลงเดินดิ
ๆครับ อืม
นำไปเลยน่ะ
อืมครับ
ค่ะ
วุบเลยจริงๆ
หลังจากนั้นก็
เขาก็กำลังนำกำลังตีนอยู่เนาะเขาให้เขาไม่ให้เลขดอกเขาไม่รู้พอแต่ไปถึงได้เลขเลยได้3
ครับ
ตัวถูกกินกับละเลงเลย
อืมค่ะ
อืม ครับ
ปั๊บได้เลยน่ะเขากำลังบรีปีผาดกันหนูเขาเอาไปเลี้ยงคือกัน
อืม ครับ ครับ
เขาไปเขาทรงดูน่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าทำไมเขายังทำไมเขาไม่ได้เลข
อืม
อืม
ส่วนมากเพิ่นสิมาซื้อกับแม่มากกว่าเนาะค่ะเนาะ
อืมส่วนใหญ่จะบอกแต่กับแม่
นี่ส่วน
ครับ
ส่งไปทุกคนไม่ได้นี่บ้านหลังใหญ่เขามาส่งกันมันตะปู
ครับ
แต่ไอ้เจ้าพ่อเฒ่าเขามาพ่อเฒ่าว่าทำไมไม่บอกโชคบอกลาภเขาอะ ทำเขามานั่งติดทำไมไม่ให้เลขให้ไอ้เขาควรค่อยกินไก่กินหมูเขาค่อยบอก
ครับ
วันนั้นแกเขียนให้ไอ้เจ้า9 4 1แกเขียนให้อย่างนี้ไหมล่ะ
ครับ
โอ้แล้วก็3นี่
อืม
แล้วก็3เนาะ
ครับ
เลขมันออก4093
อื
อืม ค่ะ
ม
มันปิดตัวเดียว
อืม ครับ
เนี่ย
ครับ
มันเลขมันออกเลย93เขาถูกคนละ50 50เขาซื้อเขาชอบ93อยู่แล้วคันนี้ 41น่ะต้องรวมตัว40 มันออก4093
อืม อืม มันวิดแต้มหนึ่งนี่แม่
ปิดแต้มเดียว
อืม
สองขาเลยแต่ว่าเขาก็ถูกกันทั้งสองขาเขาถูก3ตัว
ครับ ครับ
เลขมันออก493
อื
อืมได้
ม
วันนั้นเลขออก 493
สามตัว
ครับ
เขาถูก3ตัวก็มี
อืมถ้าใครจับถูกกับสามตัวด้วยนะ
ถ้าใครจับถูกได้เลย
อืม
แต่แกหายมาอย่างนี้
ยันสุดแล้วแต่แกจะให้มา
สุดแล้วแต่แกจะหายมาทุกที่แกก็หายมาเรียงหลีก3ตัวอย่างนี้นะไอ้ 2ตัว3ตัวหายเกีย
ครับ ครับ
แต่ที่นี่นะแกหายไม่คือเขาแกหายแบบนี้
ครับ อืม
นี่หายไม่คือทุกที่ดอก
ครับ
ค่ะ
นี่
อืม
ก็
3อีก 3ตัว
อื
อืม
มครับโอ้แต่คนจับเป็นก็ถูก
ค่ะต้องจับ
ถูก
แล้วแต่บุญบุญใครบุญมันเนี่ยนะแม่เนาะ
นี่แต่ว่าเขาซื้อ93มันก็ถูกมาก
อืมถูกสองตัวบนนี่แม่
สองตัวหมุน93 แต่เลขมันออก493คันนี้เลขล่างมันออก40เนาะ
อืมครับ ครับ ครับ
จะหายศูนย์มาอย่างงี้ หายศูนย์มาอย่างงี้40เลขมันออก41
ครับ
น้องขึ้นตัวเดียวแต่เขาฝันปัจจุบันเขาซื้อ4193เขาถูกสองขาเลย
อืมครับ อืมครับ
อืม
เขาถูกกันเต็มวันเขาซุงนะวันเขาซุงนี่ ยินยังห่วงบ้านทุ่งบอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ด้วยวะ
ครับ
เห็นว่ามันบาบาบอไปเขาซุงฉันก็ไม่รู้เนอะ
ครับ
เขาเปิดไอ้เพลงไอ้แบบในตู้น่ะ
ครับ
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเขาเลย
ครับ
ยายก็จะไม่เขายายจะกลับบ้าน
อืมอยู่ดีมาเลย
เนี่ย มันก็ตุกพุดพุดมาเลยมันเดินไม่รอดเลยเนี่ย
อืม
อืม
มันจะเดินมาบ้านแล้วมันเดินไม่ได้จะขึ้นรถมันก็ขึ้นไม่ได้
ครับ
จะขับรถมาขับไม่ได้
ครับ
ก็ตุกพุดพุดพุดเลยน่ะ
อืม
มุนก็เตอะเลยน่ะ
ค่ะ
อืม
ไปลำเนี่ยเขาเลยไปเลยรัวไปรัวลอยไปเลยเดี๋ยวไปเลยเร็ว
ครับ ครับ ครับ
ไปกดหายเลขเขาเลยเองยกมือเลย
ครับ
เขาว่าตอนเด็กยกหนักทำอย่างนี้โอนแล้วก็ทำอย่างนี้
ครับ
โอนเลย
ครับ
พอแต่ทำอย่างนี้ก่อนไหมล่ะพอทีหลังอีกทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ก็เก่าเลยเนาะ
ครับ
ทีหลังทำอีก3เขาว่าให้อีตอนยกมือน่ะให้กลงมืดเลย
เออ ครับ
ให้4193ให้กลงมุดค่ะ
ครับ
แต่ว่าเขียนให้น่ะมันผิดตัวเดียวมันลงตัวหนึ่ง
อ๋อเขียนให้ผิด มีตัวหนึ่ง
ค่ะ
วิตัวหนึ่งแต่ตอนให้เลขน่ะจะให้แต่ยกให้อย่างนี้เลยนี่
ครับ
อืมยกนิ้ว
ยกรูให้อย่างนี้แล้ว
ครับ
พอแต่ทีหลังอีกพอแต่ทีหลังยกอย่างนี้
อืม
ยกอย่างนี้
ครับ
แล้วก็นี่
ครับ
เขาบอกตี93น้ำไม้บอกตีมาตะโกนก็มาแต่เมาเหล่ากันว่าโอ้ย
<chuckles> มันจะเมาเลยไม่ได้ซื้อ
บางทีเขาก็จะไม่เชื่อเนอะ
ครับบางคนก็ไม่เชื่ออย่างนั้นแหละ
ไม่เชื่อแต่ว่ามันก็ถูกมาตั้งหลายรอบเลยดิ
อืมครับ
มันไม่ใช่ไม่ถูก
ครับสุดแล้วแต่บุญพาวาสนาส่งเลยเนาะแม่เนาะ
นี่เองก็บอกว่าทำไม
ครับ
ก็จดอยู่เท่านั้นเองยังไม่หายดอก
ครับ
ใบบินน่ะ
ครับอืม
ก็อยู่บนศาลอยู่ไหน
ครับ ก็ขอขอบคุณคุณแม่เนาะสำหรับแนวทางที่ได้เอามาแบ่งปันท่านผู้ชมเนาะแม่เนาะ
เออ นี่เออ จ้าจ้า
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะแม่
จ้า
ค่ะทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็มีเพิ่มมา 591 แล้วก็ 50 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ